กับบางแก้วนะครับบางแก้วก็ตอนนี้เก็บหกคะแนนเต็มนะครับสองนัดแล้วพลิกมาได้ครับริมเส้น ไปถึงเส้นหลังทำชิ่งกันมาครับด้านของ กรุงเทพยิงสวนเลยครับแล้วเป็นประตูขึ้นนำครับโอ้จังหวะขึ้นเกมมาทางขวาแล้วก็ปาดไปนะครับเสาสองยิงยัดเสาแรกเข้าไปเลยครับขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับด้านของกีฬากรุงเทพมหานครนะครับ นี่ครับจังหวะไหลมาให้แล้วนี่วิ่งเข้ามาแปรยัดเสาแรกเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวจังหวะแอสซิสต์มานะครับแล้วเป็นภูชิตนะครับวิ่งเข้าตามเข้ามา แปรสวนเข้าไปแบบไม่ต้องจับนะครับนี่ครับ แปรยัดเข้าไปเลยครับเสาแรก หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเป็นประตูขึ้นนำของโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครนะครับ ตายัดมาริมเส้นครับโอทอดักได้ อัสดีนอัสดีนริมเส้น เบิร์นเข้ากลับมาตรงกลางน้ำหนักไม่ดีครับตัดได้แล้วพาเลี้ยงจี้เข้ามาโอ้โหสวยครับจังหวะนี้โอ้จังหวะตัดบอลได้แล้ว เป็นประตูที่สองของเจ้าตัวครับภูชิต โอ้จังหวะตัดบอลได้ตรงกลางครับจังหวะขวางบอลแล้วก็จ่ายบอลขวางสนามกันแล้วตัดได้แล้วพาเลี้ยงจี้ก็มากดเต็มข้อเลยครับโอ้บอลเสียบใต้คานเข้าไป หนีไปเป็นสองประตูต่อศูนย์นะครับนี่ครับจังหวะตัดบอลได้แล้ว ยิงด้วยซ้ายครับนี่ครับบอลเสียบใต้คานเข้าไปเลยครับ โอ้ดูจังหวะนี้ครั้งครับบอลพุ่งนี่ครับเสียบใต้คานเข้าไปเลยครับสองประตูต่อศูนย์ครับ จังหวะไปพลาดครับไปจ่ายบอลขวางสนามนะครับแล้วดอนดักอยู่แล้วครับภูชิต ภูชิตชอบปากกาก็บวกประตูเพิ่มให้กับเจ้าตัวเป็นสองประตูศูนย์แล้วก็เป็นกีฬากรุงเทพมหานครจะเจอกับราชวินิตบางแก้วนะครับส่วนอิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทยแมตช์สุดท้ายในวันนี้จะเจอกับสุรศักดิ์มนตรีนะครับ มาต่อครับเข้าข้อยิงสวนเลยครับเป็นสามประตูต่อศูนย์ครับโอ้ แล้วเป็นแฮตทริกครับ ภูชิตช่อปากกาครับโอ้โหฮอตเลยครับแมตช์นี้ครับ ยิงแล้ววางเท้าได้ดีครับบอลเนี่ยพุ่ง เนี่ยดูช้าครับเนี่ยปล่อยบอลไหลแล้วเข้าข้อเลยครับโอ้โหดูครับ นี่ครับโอ้เหมือนจะมีฉลับเหมือนมีทัดด้วยนะครับ ขึ้นนำไปเป็นสามประตูต่อศูนย์นะครับ โอ้เรียกว่ายิงระวางเท้าได้ดีครับเป็นแฮตทริกครับของภูชิต สายนี้ก็จะโยงไปอันดับหนึ่งสายนี้ก็จะโยงไปเจออันดับสองของ ศิลพัฒน์จำปาประโคนครับอยู่ที่บอล ถอยไกลเลยแล้วยิงสวนเลยครับแต่ว่ายังไม่ผ่านผู้รักษาประตูครับได้เป็นเตะมุมครับ รับแล้วก็ฉอกนะครับได้เป็นเตะมุมต่อของอวทครับได้กดดันต่อเนื่องครับอวทเล่นไวเลยครับ ช่วงท้ายเกมของครึ่งเวลาหลังแล้วนะครับ ศิลพัฒน์ และไม่ทันเลยครับหมดเวลาการแข่งขันนะครับเรียบดูช้าอีกครั้งจังหวะยิงฟรีคิกรับกระชอกมาแล้วว่าบอลมันหลุดออกไปนะครับเป็นทางด้านของราชวินิตบางแก้วสองนัดเก็บหกคะแนนเต็ม